สวัสดีครับ วันนี้เราก็พามาชมสนาม 33 คูณ 53 เป็นสนาม 7 คนที่นิยมกันมากนะครับ ที่นี่ก็อยู่ที่ปราณบุรีนะครับ ก็ เสร็จไปได้ สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ พามาชมนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับคลับเฮาส์นะครับ ที่เจ้าของเขาสร้างนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเจ้าของเขาสร้างเองนะครับ เรียบหรูดูดีเลยทีเดียวนะครับ นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำที่ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับลูกค้าก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าไม่พอเนี่ย เดี๋ยวแกก็จะ สร้างเพิ่มนะครับ ก็มีโถฉี่ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ ก็แต่ว่าใช้งานได้จริงนะดูดีนะดูดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะเดินพาเข้าไปชมที่ สนามนะครับ ในตัวสนามเนี่ยนะครับ ก็ อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับ ว่ามีขนาด 33 คูณ 53 เมตรนะครับ แต่ว่าดูใหญ่นะดูใหญ่ดูใหญ่มากนะครับพอสร้างเสร็จแล้วนะครับ ด้วย สภาพพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วก็ มุมมองนะครับ จะดูใหญ่แล้วก็สวยงามมากนะครับ ที่นี่ก็ คุยกับลูกค้าลูกค้าบอกว่าทำที่ไลฟ์สดนะครับ ที่แรกผมก็นึกว่าจะทำเล็ก ๆนะครับ แต่ว่าโอ้โหทำอย่างมาตรฐานไปสามารถที่จะไปอยู่สบายๆเลยนะครับ เดินสะดวกนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ไลฟ์สดนะครับ หลังจากนั้นก็เราเข้ามาดูสนามในแนวของสนามนะครับ สนามนี้ก็ เป็นหญ้าแบบ two-tone นะครับ แบบสองสีนะครับที่ นิยมใช้กันนะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามหรือว่าอยากสร้างสนามติดต่อได้นะครับ จะขนาดไหนเราก็จัดให้ท่านได้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดี ต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ และให้คำปรึกษาด้วยขอบคุณมากครับสวัสดี